การประเมินความเสี่ยงของการเกิดโรคฟันผุในเด็กปฐมวัย ความเสี่ยงในการเกิดโรคฟันผุคืออะไร ความเสี่ยงในการเกิดโรคฟันผุคือโอกาสที่บุคคลจะมีฟันผุในอนาคต หรือมีการเปลี่ยนแปลงขนาดและความรุนแรงของฟันผุที่มีอยู่เดิม แต่เด็กทุกคนไม่ได้มีฟันผุที่เท่าเทียมกัน ดังนั้นการประเมินความเสี่ยงในการเกิดฟันผุจึงมีความสำคัญในการจำแนกผู้ป่วยที่มีระดับความเสี่ยงที่แตกต่างกัน ซึ่งต้องการการเฝ้าระวัง การบริการ และการวางแผนการติดตามโรคที่แตกต่างกันในแต่ละกลุ่ม เพื่อการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างเหมาะสมนั่นเอง การประเมินความเสี่ยงต่อการเกิดโรคฟันผุควรทำในเด็กปฐมวัยทุกคน และควรมีการติดตามการเปลี่ยนแปลงความเสี่ยงเป็นระยะระยะด้วย สำนักทันตสาธารณสุขกรมอนามัย ได้จัดทำแนวทางการประเมินความเสี่ยง และการจัดการโรคฟันผุในเด็กปฐมวัย สำหรับบุคลากรสาธารณสุขดังนี้ การประเมินความเสี่ยงสามารถทำได้ทั้งในคลินิก ในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือขณะเยี่ยมบ้าน ในการประเมินความเสี่ยงนั้น พิจารณาจากปัจจัย สาม ส่วนประกอบด้วย หนึ่ง ปัจจัยเสี่ยงจากตัวเด็ก สอง พฤติกรรมเสี่ยง ประกอบด้วยการบริโภค การทำความสะอาดช่องปาก และ สาม สภาวะช่องปาก ซึ่งครอบคลุมการมีคราบจุลินทรีย์ที่เห็นได้ชัดเจน การมีฟันผุระยะแรกเป็นรอยขาวขุ่น และการมีฟันผุเป็นรู การพิจารณาปัจจัยเสี่ยงแต่ละปัจจัย ปัจจัยเสี่ยงจากตัวเด็ก เด็กที่มีความต้องการพิเศษได้แก่ เด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา การได้ยิน หรือการเห็น บกพร่องทางร่างกายและสุขภาพ ทางการพูดและภาษา เด็กที่มีปัญหาทางพฤติกรรมและอารมณ์ หรือปัญหาทางการเรียนรู้ เด็กพิการซ้ำซ้อน ออทิสติก ความบกพร่องเหล่านี้ส่งผลต่อพฤติกรรมการเลี้ยงดูและความใส่ใจของพ่อแม่ ในการดูแลสุขภาพช่องปากเด็ก หรือเป็นอุปสรรคในการดูแลอนามัยช่องปาก รวมถึงการควบคุมการบริโภค ทำให้เด็กกลุ่มนี้มีความเสี่ยงการเกิดโรคฟันผุสูงกว่าปกติ ข้อมูลในส่วนนี้อาจสังเกตได้จากลักษณะรูปร่างภายนอกของเด็ก ประวัติทางการแพทย์ที่มีอยู่ และจากการสัมภาษณ์ผู้ปกครอง พฤติกรรมเสี่ยง ข้อมูลส่วนนี้รวบรวมได้จากการสัมภาษณ์ผู้ปกครองในสองประเด็นหลักคือ หนึ่ง ด้านการบริโภคนมและอาหารระหว่างมื้อ และ สอง ด้านการทำความสะอาดช่องปาก ประเด็นแรก พฤติกรรมการกินนม เด็กอายุมากกว่าหนึ่งขวบ แต่ยังไม่เลิกนมมื้อดึกหรือนมขวด จัดเป็นพฤติกรรมเสี่ยง นมรสจืดและนมแม่ ล้วนมีน้ำตาลตามธรรมชาติ ถึงแม้ไม่ได้เป็นสาเหตุของฟันผุโดยตรง แต่หากมีพฤติกรรมการกินนมที่ไม่เหมาะสม จะทำให้เกิดฟันผุได้ ทำให้ฟันบน โดยเฉพาะฟันหน้า สัมผัสและแช่อยู่ในน้ำนมตลอดเวลา และช่วงเวลานอนกลางคืน เป็นช่วงเวลาที่กลไกชะล้างตามธรรมชาติ จากการหลั่งของน้ำลายมีน้อยมาก รวมทั้งจะไม่มีการแปรงฟันให้เด็กขณะหลับ ทำให้กรดกัดกร่อนผิวฟันต่อเนื่อง เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดฟันผุมากขึ้น นอกจากนั้น ความถี่ในการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลระหว่างมื้อมากกว่า สอง ครั้งต่อวัน จัดเป็นพฤติกรรมเสี่ยง ภาพนี้แสดงให้เห็นว่าเมื่อดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล หรือรับประทานอาหารประเภทแป้งและน้ำตาลทุกครั้ง แบคทีเรียในช่องปากจะสร้างกรดขึ้นมาเสมอ แต่ร่างกายก็มีกลไกป้องกันตามธรรมชาติ คือการหลั่งน้ำลายมาชะล้าง และปรับสมดุลความเป็นกรดด่างในช่องปากให้กลับมาสู่สภาวะปกติ อย่างไรก็ตาม หากรับประทานบ่อยๆ แบคทีเรียจะสร้างกรดต่อเนื่อง จนกลไกตามธรรมชาติไม่สามารถซ่อมแซมได้ทัน จึงเกิดการสลายแร่ธาตุออกจากตัวฟัน เกิดเป็นฟันผุ การรับประทานระหว่างมื้อถี่ๆ จึงจัดเป็นพฤติกรรมเสี่ยง ในการรวบรวมข้อมูลส่วนนี้ ควรยกตัวอย่างอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาล โดยเฉพาะที่หวาน เหนียว หรือติดฟัน เช่น ลูกอม ช็อกโกแลต ขนมกรุบกรอบ นมหวาน นมเปรี้ยว ประกอบการสัมภาษณ์ ประเด็นที่สอง พฤติกรรมการทำความสะอาดช่องปาก ผู้ปกครองแปรงฟันให้เด็กน้อยกว่าสองครั้งต่อวัน และการใช้ยาสีฟันที่ไม่มีฟลูออไรด์จัดเป็นปัจจัยเสี่ยงในการเกิดฟันผุ ในเด็กปฐมวัย กล้ามเนื้อมือของเด็กยังพัฒนาไม่เต็มที่ รวมถึงยังขาดความละเอียดรอบคอบ จึงไม่สามารถแปรงฟันเองได้สะอาดเพียงพอ การทำความสะอาดช่องปากเด็กนั้นจึงควรเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ การใช้ยาสีฟันฟลูออไรด์เป็นปัจจัยป้องกันโรคฟันผุ เนื่องจากฟลูออไรด์มีคุณสมบัติยับยั้งการละลายของแร่ธาตุและเสริมความแข็งแรงของผิวเคลือบฟัน การทำความสะอาดช่องปากเด็กโดยผู้ใหญ่น้อยกว่าวันละสองครั้ง การไม่ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์รวมถึงการปล่อยให้เด็กเล็กแปรงฟันเองจึงจัดเป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดฟันผุ สภาวะในช่องปาก การตรวจในช่องปากเป็นการค้นหาปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญ นั่นคือ หนึ่ง คราบจุลินทรีย์ที่เป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียที่ก่อโรคฟันผุ และยังบ่งบอกถึงพฤติกรรมการบริโภค รวมทั้งประสิทธิภาพในการทำความสะอาดช่องปากอีกด้วย ซึ่งเด็กที่ตรวจพบแผ่นคราบจุลินทรีย์ที่เห็นชัดเจน จัดว่ามีความเสี่ยงในการเกิดฟันผุ และ สอง รอยโรคฟันผุ ซึ่งเป็นตัวทำนายความเสี่ยงการเกิดโรคฟันผุในบุคคลนั้นที่แม่นยำที่สุด ในการตรวจรอยโรคฟันผุนั้น ควรเช็ดหรือแปรงแผ่นคราบจุลินทรีย์ออก เพื่อจะได้เห็นสภาพผิวฟันได้ชัดเจน ผิวฟันที่มีแผ่นคราบจุลินทรีย์เกาะอยู่เป็นเวลานาน มักจะมีรอยผุเป็นฝ้าขาวขุ่นอยู่ข้างใต้ เด็กที่มีฟันผุระยะแรกเป็นรอยขาวขุ่น จัดว่ามีความเสี่ยงในการเกิดฟันผุในระดับสูง หากตรวจพบฟันผุที่เป็นรูไปแล้ว จัดว่ามีความเสี่ยงในการเกิดฟันผุอยู่ในระดับสูงมาก เมื่อพูดคุยสัมภาษณ์และตรวจดูในช่องปากเรียบร้อยแล้ว ให้บันทึกข้อมูลปัจจัยต่างๆ ลงในแบบประเมินความเสี่ยง ปัจจัยที่นำมาประเมินจะช่วยจำแนกความเสี่ยงออกเป็นสามระดับคือ เสี่ยงต่ำ เสี่ยงสูง และเสี่ยงสูงมาก โดยระดับความเสี่ยงรวมของเด็กจะเท่ากับระดับความเสี่ยงสูงสุดที่ประเมินได้ การจัดการกับความเสี่ยงในการเกิดฟันผุในแต่ละระดับ และเมื่อประเมินความเสี่ยงแล้ว ควรพิจารณาปรับเปลี่ยนปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคฟันผุ ให้บริการทันตกรรมป้องกัน และติดตามผลตามระดับความเสี่ยงของแต่ละบุคคล ความเสี่ยงต่ำ หากเด็กมีเฉพาะปัจจัยด้านพฤติกรรมเสี่ยง หรือมีแผ่นคราบจุลินทรีย์ที่เห็นได้ชัดเจน ประเมินได้ว่ามีความเสี่ยงต่ำ การจัดการในผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำ ให้ปรับพฤติกรรมเสี่ยงที่มีอยู่ด้านการบริโภค หรือการดูแลอนามัยช่องปาก โดยสอนปฏิบัติจริง การแปรงฟันด้วยยาสีฟันฟลูออไรด์ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม ทาฟลูออไรด์เฉพาะที่ และนัดมาติดตามประเมินความเสี่ยงอีก หก เดือน ความเสี่ยงสูง หากเป็นเด็กที่มีความต้องการการดูแลพิเศษ หรือพบมีฟันผุระยะแรกเป็นรอยขาวขุ่น ประเมินได้ว่ามีความเสี่ยงสูง ซึ่งการจัดการในผู้ที่มีความเสี่ยงสูง เริ่มจากการปรับพฤติกรรมเสี่ยงที่มีอยู่ และพยายามส่งเสริมให้เกิดการคืนกลับแร่ธาตุสู่ผิวฟัน ด้วยการสอนให้ผู้ปกครอง แปรงฟันให้เด็กอย่างทั่วถึง ด้วยยาสีฟันฟลูออไรด์ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ทาฟลูออไรด์เฉพาะที่ และนัดมาติดตามประเมินความเสี่ยงอีก สาม เดือน ความเสี่ยงสูงมาก หากเด็กมีฟันผุเป็นรู ประเมินได้ว่ามีความเสี่ยงสูงมาก การจัดการในผู้ที่มีความเสี่ยงสูงมาก ให้ปรับพฤติกรรมเสี่ยงที่มีอยู่ สอนผู้ปกครองแปรงฟันให้เด็กอย่างทั่วถึง ด้วยยาสีฟันฟลูออไรด์ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ทาฟลูออไรด์เฉพาะที่ทุก สาม เดือน ส่งต่อเพื่อรับบริการทันตกรรมป้องกันและการรักษาที่เหมาะสม เช่น เคลือบหลุมร่องฟัน ทาซิลเวอร์ไดอะมีนฟลูออไรด์ หรือปิดรูฟันผุด้วยวิธีสมาร์ท และนัดมาติดตามประเมินความเสี่ยงในอีก สาม เดือน ตัวอย่างการประเมินความเสี่ยง ตัวอย่างที่หนึ่ง เด็กผู้หญิงอายุ สิบห้า เดือน พัฒนาการปกติ มารดาให้ประวัติดูดนมขวดเป็นประจำ และตื่นขึ้นมาดูดนมทุกคืน คุณยายผู้เลี้ยงดูยังไม่ค่อยกล้าแปรงฟันให้ ไม่เคยใช้ยาสีฟัน ตรวจในช่องปากพบฟันมีคราบจุลินทรีย์หนา เมื่อเช็ดออกพบรอยฝ้าขาวขุ่น ผู้เรียนคิดว่าจะมีความเสี่ยงระดับใด เด็กคนนี้อายุมากกว่าหนึ่งขวบแล้ว แต่ยังใช้ขวดนม และตื่นขึ้นมาดูดนมตอนกลางคืน ถือว่ามีพฤติกรรมการบริโภคเสี่ยง ผู้ปกครองไม่ได้แปรงฟันให้สม่ำเสมอ และไม่มีการใช้ยาสีฟันฟลูออไรด์ด้วย ตรวจในช่องปากพบคราบจุลินทรีย์ชัดเจน และฟันผุเป็นรอยขุ่นขาว เมื่อรวมทุกหัวข้อแล้ว พบว่าข้อที่มีระดับความเสี่ยงสูงที่สุดในรายนี้คือ เสี่ยงสูง กรณีนี้ควรจัดการความเสี่ยงอย่างไร กรณีนี้ควร หนึ่ง ปรับพฤติกรรมเสี่ยงให้งดนมมื้อดึกและเลิกใช้ขวดนม สอง ฝึกปฏิบัติให้ผู้ปกครองแปรงฟันให้เด็กอย่างถูกวิธีด้วยยาสีฟันฟลูออไรด์ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม สาม ทาฟลูออไรด์เฉพาะที่ทุกสามเดือน และ สี่ นัดมาติดตามประเมินการปรับเปลี่ยนปัจจัยเสี่ยงภายในสามเดือน ตัวอย่างที่สอง เด็กชายอายุ สี่ ปี มารดาให้ประวัติพัฒนาการช้า มารดาให้เด็กแปรงฟันเองวันละครั้งในตอนเช้า ตรวจพบลักษณะในช่องปากดังภาพ ผู้เรียนคิดว่าจะมีความเสี่ยงระดับใด เด็กมีพัฒนาการผิดปกติ ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ผู้ปกครองไม่ได้เป็นผู้แปรงฟันให้ จึงมีความเสี่ยงในการทำความสะอาดช่องปาก ตรวจในช่องปากพบแผ่นคราบจุลินทรีย์ เห็นชัดเจน มีทั้งรอยผุขุ่นขาวและฟันผุเป็นรู เมื่อรวมทุกหัวข้อแล้ว พบว่าเป็นข้อที่มีระดับความเสี่ยงสูงที่สุด คือเสี่ยงสูงมาก จึงประเมินได้ว่าเด็กรายนี้มีระดับความเสี่ยงในการเกิดฟันผุสูงมาก กรณีนี้ควรจัดการความเสี่ยงอย่างไร กรณีนี้ควร หนึ่ง ปรับพฤติกรรมเสี่ยงด้านการทำความสะอาดช่องปาก โดยฝึกปฏิบัติให้ผู้ปกครอง แปรงฟันให้เด็กอย่างถูกต้อง ด้วยยาสีฟันฟลูออไรด์ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม และให้ปฏิบัติอย่างน้อยวันละสองครั้ง สอง ทาฟลูออไรด์เฉพาะที่ทุกสามเดือน สาม จัดการให้เด็กได้รับบริการทันตกรรมป้องกันและการรักษาที่เหมาะสม สี่ นัดติดตามประเมินความเสี่ยงภายในสามเดือน จากบทเรียนนี้เราได้เรียนรู้ว่าการประเมินความเสี่ยงของการเกิดโรคฟันผุในเด็กปฐมวัย ประเมินได้จากสามปัจจัยหลัก คือปัจจัยจากตัวเด็ก พฤติกรรมเสี่ยง และสภาวะช่องปาก ซึ่งความเสี่ยงนั้นสามารถปรับเปลี่ยนได้หากได้รับการจัดการที่เหมาะสม เด็กแต่ละคนมีโอกาสเกิดฟันผุไม่เท่ากัน การประเมินความเสี่ยงจะช่วยเราค้นหาปัจจัยเสี่ยงของแต่ละคน ช่วยให้สามารถแก้ไขตรงจุดและมีประสิทธิภาพในการลดความเสี่ยงการเกิดฟันผุ เพื่อให้เด็กไทยของเราได้รับการดูแลที่เหมาะสม มียิ้มสดใสไร้ฟันผุตามที่เราคาดหวังไว้